สวัสดีค่ะทีมงานทุกท่าน จากคลิปนี้พี่บ๊วยจะมาแนะนำวิธีการแจ้งเคลมโควิดบริษัทอาคเนย์ประกันภัย และวิธีการติดตามผลการเคลม ซึ่งระบบนี้นะคะก็เป็นระบบใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดใช้วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ระบบนี้นะคะวิธีการก็คือให้เรานะคะ add friend ก่อนนะคะเพิ่มเพื่อน LINE แอดอาคเนย์เดี๋ยวพี่บ๊วยจะวางลิงก์ไว้ให้ในห้องกลุ่ม แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะเป็น LINE แอดที่ต่างจาก LINE แอดครั้งก่อนที่เคยให้เอาไว้ นะคะ ให้เพิ่มเพื่อนจาก LINE แอดที่บ๊วยวางไว้ให้ใหม่เลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วค่ะนะคะ ก็จะมีเมนูสำหรับลูกค้าอาคเนย์เป็นเมนูที่เรียกว่าแจ้งเคลมบริษัท อาคเนย์นะคะ เป็นการแจ้งเคลมประกันโควิดแผนเจอจ่าย แล้วก็ประกันโควิด plus วิธีการนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูนี้นะคะ ค่ะนะคะ อันนี้พี่บ๊วยก็เพิ่ง เพิ่มเพื่อนนะคะ เราก็ต้องกดยินยอมก่อนนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลของผู้ประกันภัยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำตามระบบนะคะ เท่านี้ระบบก็จะมีการตรวจสอบเอกสารในการแจ้งเคลมนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้า เก่านะคะ ที่เคยมีการแจ้งเคลมไปแล้ว ระบบจะไม่ขึ้นในนี้ให้ตรวจสอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมีการเริ่มแจ้งเคลมประกันภัย ระบบก็จะขึ้นนะคะ ให้เราตรวจสอบได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีลูกค้าที่เป็นลูกค้าแจ้งเบิกเคลมโควิด ก่อนที่จะมีระบบ ของอาคเนย์แบบนี้ขึ้นมาในวันนี้นะคะให้ลูกค้าตรวจสอบ ผลการเคลมได้หรือว่าติดตาม กระบวนการขั้นตอนการเคลมได้นะที่ call center 1726 กด 7 นะคะสำหรับลูกค้าใหม่ ที่เพิ่งเริ่มส่งเอกสารนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกค้านะคะก็สามารถที่จะทำเรื่องเคลมผ่านช่องทาง นะคะ ในเมนูนี้ได้นะคะ คือเมนูบริการใหม่ การแจ้งเคลม แล้วก็สามารถที่จะติดตามนะคะ ขั้นตอนการเคลมได้ค่ะ